สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ ขออีกหนึ่งคลิปนะครับ จะเป็นการพูดนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะผมมีงานต้องทำอยู่ แล้วก็การที่ออกมาพูดเนี่ย ผมไม่ได้มาแคร์ตัวหรือมาล้างอะไรให้กับใคร ผมพูดเรื่องจริงนะฮะจริงๆอะผมนิ่งมาตั้งนานแล้วเพราะผมรอหมดทัวร์เนี้ยหมดหน้าทัวร์นะครับ หมดหน้าทัวร์เพื่อเดี๋ยวผมจะขึ้นกรุงเทพอีกรอบหนึ่งอาจจะต้องเข้าปรึกษาผู้ใหญ่ มันถึงเวลาที่ผมจะเล่นในเรื่องระบบกฎหมายหรือยัง ถ้าเล่นในระบบกฎหมาย ผมบอกเลย ผมไม่เคยกลัวนะเพราะหลักฐานของผมมีเก็บเพียบนะครับ การที่ผมนิ่งเงียบคือผมเก็บหลักฐาน เรามาคุยกันในวันที่ผมทำงาน วันนี้ผมขึ้นจากเกาะ เพื่อรอรับทัวร์ฝรั่ง เพื่อจะต้องนั่งเรือสปีดโบ๊ทกลับเกาะพีพีนะครับ เอานะครับ เราจะเริ่มเข้าสู่เรื่องเนื้อหาสาระเลย ก่อนอื่น ผมต้องกราบขอบคุณป้าส้มนะครับ ที่ออกมาพูดให้ผม และเข้าใจว่าผมไม่ใช่ผัวอีเนรคุณนะครับ ผมก็ขอกราบพระคุณนะครับ ส่วนวิธีการที่คุณจะจัดการกับอีเนรคุณยังไงก็เป็นวิธีการของคุณ แต่ผมมีวิธีการของผม ส่วนใครที่เคยเป็นโจทก์ผมจะไปโจมตีผมในช่องนู้นช่องนี้ผมไม่เคย worry แม้กระทั่งมีใครบางคนเอาคลิปผมไปเล่น ผมก็ไม่ได้ worry เพราะผมการต้องการพูดให้ทุกคนเห็นว่า ความจริงคืออะไร มันเป็นยังไงนะครับ บางคนเลิกโง่ตาสว่างได้แล้วตลอดระยะเวลาที่เกิดคดีน้อง ผมคือตัวที่ชนทุกตัวที่มาให้ร้ายครอบครัวน้อง ใส่ร้ายน้อง เอาการตายของน้องไปหาแดกกูชนหมด จนเป็นที่ไม่ถูกใจของใครหลายๆ คนที่เป็นมิจฉาชีพของแท้จำคำผมไว้นะครับ คนดีจริงไม่ดีจริงอยู่ที่การกระทำและกาลเวลา ถ้าผมไม่แน่จริง ตั้งแต่คดีน้องเปิดมาจนทุกวันนี้ผมทำไมยังยืนอยู่ได้ บางคนอ่ะผมไม่รู้จักหรอก แต่มาฟาดผมผมก็ฟาดกลับ ผมมีข้อมูลที่ผมก็บอก อย่างเช่น ข้างผู้ชาย เอาเกงในให้ผู้ชาย บ้าป่ะนะอย่างบางคน ไปเที่ยวพูดกับใครว่าฉันเป็นคนดี ไม่เคยมีคดียา ไม่เคยอะไรพอกูเปิดออกมา ก็รับไม่ได้ แล้วก็ไปใช้วิธีฟ้องฟ้องเพื่ออะไร เพื่อเอาตังค์แต่มันมีการสู้กันนะอันนี้ผมจะไม่ขอพูดย้อนละพูดคร่าวๆแค่นี้นะครับ บางคนหนียาติดยาเสพติดไปบอกตัวเองไม่มีหนีบำบัดก็มี ผมเคยลงไว้ในกลุ่มฟาดความจริง และตอนนี้ผมจำเป็นต้องใช้กลุ่มนี้นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คนที่เอาคลิปผมไปเล่นก็มีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดี ผมก็ขอขอบคุณในส่วนดีที่คุณด้วยช่วยเผยแพร่ความจริงให้ทุกคนได้เห็นความจริงว่าอะไร ญาติน่ะจริงๆผมไม่รู้จัก นะอันนี้ขอเท้าก่อนเลยว่าผมไม่เคยรู้จัก นะครับ ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน จนวันหนึ่งผมมีเรื่อง แล้วผมไม่มีช่อง YouTube ที่ จะไปตอบโต้ก็ได้ประสานไปตอนนั้นก็จะมีเตี้ยมาตื่นด้วย ไปเจอกันเตี้ยก็บอกติดนู่นติดนี่นี่นี่ปุ๊บก็เหลืออีนี่ก็ให้ผมไปที่วัด ผมก็เลยบอกเดี๋ยวไปเจอที่วัดเพราะผมไปเห็นเขาใส่ชุดขาว ตั้งใจบัตรแล้วก็ถามหลวงพ่อ แต่ผมมาเสือกลืมไปคำหนึ่ง ต่อให้คุณเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวแค่ไหน คำว่าวัดคือ ที่โรงทานอภัยทาน พอเราฟังเรื่องราวแล้วเรามาบวกกับสิ่งที่เราเห็นแล้วตัวเราเองโดนโจมตี เราก็เลยยื่นมือช่วย เสร็จผมก็บอกว่าโอเค คุยเรื่องราวต่าง เดี๋ยวผมจะนัดน้องชายที่เป็นอดีตสสลงไปช่วยด้วย นะ แล้วก็นัดกันอีกวันหนึ่ง แต่วันนั้นน่ะมันมีเหตุคือต้องพาหยาดหลบลงจากวัดเพราะว่าตำรวจเขาแจ้งมาจะจับ นะจนเป็นที่มาของเขาว่าผมมุนผุยหยาดหรืออะไรต่างๆนานา จนวันผมพาไปแล้วใช่ไหม ก็กลับมาอีกวันก็เป็นจังหวะวันที่คณะตำบล ท่านเข้ามาคุยกับพระอาจารย์ ท่านก็พยายามไกล่เกลี่ยตามมติของสงฆ์ตามระเบียบการของคณะพระสงฆ์ ไอ้เราก็เลย ด้วยว่าเมื่อก่อนเราเคยเป็น อัญญาวิการผู้ช่วย หรือเรียกง่ายว่าตำรวจพระเราก็เลยเข้าคุยเคลียร์ให้ เคลียร์เสร็จปุ๊บ วันนั้นน้องชายผมก็อยู่ด้วยก็เคลียร์ให้จนจบ ก็มีมติว่า อยู่ได้แต่ต้องอยู่ห่างแล้วต้องมีคนอยู่เป็นเพื่อนเพื่อไม่ให้เกิดข้อหากับพระท่าน แล้วก็ ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะให้ไปพักข้างนอกเช้ามาปฏิบัติธรรมมาทำความสะอาดแล้วก็ออกไป จะดีกว่าไหมเป็นทางเลือก ผมก็บอกเขาไปเขาบอกแล้วป่าจะทำ ผมก็ถอยออกไป ไปตามเก็บข้อมูลต่างๆของผมที่ไว้สู้คดี จน มาเห็นข่าวว่ามี FC ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านไปช่วยเหลือวัดเพราะตอนนั้นวัดกำลังจะพัฒนา เราก็ดีใจด้วยนะ แต่เรารู้ว่ามีชื่อคุณส้มอยู่ เราก็ปล่อยเราไม่ยุ่งอะไร จนมีเรื่องความดีความถึงเวลานัดไปไปผมไปตลอดอะตามนัด ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปดูในคลิปเก่าๆไลฟ์เก่าๆของผม ผมไปจนไฟสุดท้ายอะ อัยการต้องพบตัวคุณทำไมคุณไม่ไป พอคุณไม่ไปมันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลย ไม่ใส่ใจกับคุณละผมไม่ใช่เบ้ใคร และอย่างผมคุยกับผู้ใหญ่ผมว่าคดีของเป้มันคดีแพ่งมันเป็นคดีไกล่เกลี่ยยอมความจ่ายเงินจบแต่ผมเป็นคนที่ไม่ผิดแล้วกูจะไม่ให้สักบาท นะและการที่กูโพสท้าอะไรไปเพราะมึงท้ากู มึงต้องยอมความเป็นจริงตรงนี้ก่อนนะ ผมก็เลยถ้าผมจะเล่น อีกวิธีหนึ่งได้ไหมครับท่านก็บอกว่าได้ นะครับได้นะครับ นะครับว่าได้คืออะไรครับ คือ ให้ผมเนี่ย นะครับ ทำยังไงก็ได้เป็นคดีอาญามันจะเป็นการยอมความกันไม่ได้เลยคราวนี้ผมก็เลยต้องยอม ส่วนใครจะไปพูดเรื่องหมายต่างๆผมไม่เคย worry ตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่ผมพูดอยากให้ทุกคนรู้ว่าความจริงคืออะไร และพฤติกรรมของบุคคลคนนี้คือยังไง เอาง่ายๆ ตั้งแต่รู้จักกันมา เห็นชัดเจนคือถ้าแม่ยกคนไหนอวยคุณให้เงินคุณ คุณก็จะพูดว่าเขาดีอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าวันหนึ่งไม่ดีมึงก็ด่าเขาเสียหาย แม้กระทั่งเรื่องของคุณยาย่าอันนี้ต้องขอโทษพี่ยาย่าด้วยนะครับ ที่จำเป็นต้องเอ่ยเรื่องของพี่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือ มันพัวพัน ยาย่ายอมกลับใจมาช่วยคุณยอมให้หลักฐานที่จะน็อก อีย้อย คุณยังไม่จบคุณยังคิดจะแจ้งความจับเขาอีกเฮ้ยถ้าเรามองความเป็นจริงเฮ้ยมันไม่ใช่ในเมื่อคนเขาหันกลับมาหาเราช่วยเหลือเราเราต้องหยุดคดีให้เขา ถูกไหมมึงก็ไม่หยุด อ่ะไม่ว่ากันจนพี่ยาย่าถอนตัวไป นะครับผมไม่พูดอีกนะเพราะว่า คลิปเก่าๆมี แล้ว มาเคสนายตำรวจ ผมเข้าใจนะเคสนายตำรวจนี่คือ จริงๆอ่ะเขาจะสู้คุณแต่ด้วยความที่เขามีแม่ยกหรือมีคนที่รักเขาเข้าใจเขาไม่อยากจะต่อเขาเรียกว่าต่อความยาวสาวความยืดเขายอมเสียยอมเคลียร์ให้คุณ แต่ใจเขาน่ะ กับพระโดยตรงอ่ะเขายอมแต่กับคุณเขาไม่ยอม นะ และอีกอย่างผมก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่าคุณนี่แม่งโคตรหน้าด้านเลยนะฮะหน้าด้านไอ้เหี้ยแม่งกูก็เพิ่งเคยเจอไอ้เหี้ย กูว่าหนังควายหนาแล้วเย็ดแม่งหนังหนากว่าหน้าควายอีก ส่วนแค่ไอ้เตี้ยกับผมไม่มีอะไรหรอกเพียงแต่เตี้ยผมไม่ชอบคำพูดเรื่องกับแม่ นะโอเคนะ เตี้ยถ้ามองผิวเผินก็นิสัยดี นะแต่ว่ามึงก็ปากเก่งเหลือเกินในบางเรื่องนะครับ อะไรที่กูบอกมึงเมื่อวานนี้มึงจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่กูแนะนำให้ เพราะกูต้องการที่จะ เก็บ อีเปรตนี่เอง คนอื่นเก็บไม่จบแต่เดี๋ยวกูเก็บจบเอง นะแต่การที่ผมจะไปนี่ต้องใช้เวลานิดนึงครับเพราะผมทำงาน เกี่ยวหน้าทัวร์เนี่ยเหมือนผมจะขึ้นเกาะได้ก็ต่อเมื่อมีหน้ามรสุมไม่มีนักท่องเที่ยว ซึ่งไวๆเนี้ยเดี๋ยวมันจะเข้าสู่หน้ามรสุมอ่ะเดี๋ยวคุณจะเห็นผมอีกเยอะ หลังจากนี้ไปผมคงจะไม่นั่นเพราะผมมีภารกิจเพราะตอนนี้ทัวร์มาเยอะมากมาท่องเที่ยวในเมืองไทยซึ่งเมืองสนุกกันนิดนึงนะครับ มึงก็ไม่จบก็ยังเอาเอ่ยชื่อกูอีกหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็เลยอ่ะในเมื่อไม่จบเดี๋ยวกูจะพูดครั้งสุดท้าย เที่ยวให้สนุก เที่ยวให้พอ หน้ามรสุมก็คือหน้าฝนมึงจะเจอพายุจากกูอีกลูกใหญ่ ทุกคำพูดของเขาผมมีหลักฐานหมด เป้ ไปอัดคลิปนี้พี่นะเป้เอานี่มาพี่นะเนี่ยไอ้หมายส่งนี่มามันเป็นอย่างนี้นะไปสืบดิจริงไหมเป้อย่างนี้นะเพราะกูสงสารกูช่วยอยากให้มึงไม่โดนลุม เพราะคิดว่าถ้ามึงชนะหนึ่งคดีมันน่าจะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของมึงแต่เปล่าเลย ใช่กูจับจุดมาก็จริงอย่างที่คุณส้มพูดมึงมาทุกช็อตเลยทุกคดี นะอ่ะกูก็เข้าใจว่าเป็นคนเขาลุมด่ามึง แต่เมื่อเช้านี้ยังมีไลฟ์สดมาเอ่ยชื่อกูอีกไม่จบใช่ไหม รับจากนี้มึงเจอกู เที่ยวให้สนุก นะพิกัดกูอยู่ที่ไหนกูก็บอกแล้ว โอเคไหม พิกัดกูอยู่ที่ไหนกูอยู่ที่พีพี วันนี้กูขึ้นมาที่ท่าเรือ ของภูเก็ตเพื่อมารอรับลูกค้าต่างชาติ นะเจอเกาะพีพี ผมพูดเลยว่า คนอย่างผม ก็ไม่ใช่คนดี ประวัติผมเคยเดินสายเทายันดำ นะ บางคนก็บอกไม่จริงไม่เชื่อกันแล้วแต่มึงแต่วันไหนที่เจออะไรเข้าไปก็อย่าร้องแค่นั้นเองนะอันไหนผมผิดผมก็บอกว่าผมผิดอันไหนไม่ผิดกูถีบยันหัวเหมือนกัน นะ ถามจริงๆผมอะ โดยธรรมชาติผู้หญิงคือเพศแม่ผม ผู้หญิงดีผมให้เกียรติแต่ถ้าผู้หญิงปากหมาปากผีปากอะไรเงี้ยกูใส่หมดอะ แล้วยิ่งเข้ามายุ่งกับคดีน้องมาหาแดกมาอาศัยช่องโหว่ เข้ามาหาแดกอย่างเงี้ยกูก็เคยไม่เคยไว้ใครเหมือนกันนะจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย บางคน ทำตัวทรงดีนะไอ้เหี้ยไปพูดนู่นว่าคนอื่นไม่ดีเงี้ยแต่ตัวเองโดนเปิดเผยประวัติที่ไม่ดีของตัวเองก็ต้องหัดรับให้ได้ แค่นั้นเอง มึงจะอะไรก็เรื่องของมึงมึงใส่อะไรมาเหอะกูเฉยๆไอ้เหี้ยหลายปีแล้วยังทำอะไรกูไม่ได้เลย นะเดี๋ยวรอกูทำหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวมึงรู้เรื่องอย่าร้องนะกูบอกให้ อ่ะอันนี้ผมจะไม่พูดถึงคนอื่นผมจะเอาอีนี่ตัวเดียวเลย หลังจากที่กูเคลียร์เรื่องพระให้ศพมึงมีคนช่วยเหลือมึงต่างๆแล้วกูประกาศทิ้งคดีที่ลพบุรี กูก็ดูติดตามโดยตลอด มึงเอากูไปด่ารับหลังตอนมึงไปจูบปากกับอีตัวโจทย์มึง ถูกไหม มึงก็เอากูไปด่า ด่าล่อยฆ่ากูสารพัด กูว่าแม่งเจ็บใจอยู่ดอกเดียววันนั้นกูไม่น่าพามึงหนีน่าจะหลอกให้มึงอยู่ที่วัดกูอยากจะรู้ว่าตำรวจที่ขึ้นมาจริงหรือปลอม ที่โทรมาบอกว่าจะจับมึงสรุปว่า เป็นการเขาเรียกอะไรแย่ จากตำรวจ มันเลยทำให้กูรู้ข้อมูลมึงบางอย่าง มึงอะโดนคดีที่ปอยเปตในนามเจ๊เพชรปอยเปตเรื่องของคนคำพูดมึงก็เอานู่นเอานี่มาอ้างมาแต่กูก็ไม่สนใจหรอกแต่ความเป็นจริงกูก็รู้ว่าฝั่งปอยเปตมันเป็นดินแดนอะไรดินแดนผิดกฎหมายเป็นดินแดนที่กฎหมายเข้าไม่ถึง ใครมีนายดีก็คุ้มหัวได้ใครมีนายไม่ดีก็จ่อย กูก็ไปสืบเจอจนอะไรๆอย่างคุณกูบอกเลยว่าสบของลึกมึง นะที่สบของลึก มึงเคยพูดกับกูวันนั้นว่าถ้าพี่ไม่มีใครช่วยสู้ไม่ได้ตอนนั้นกูเรียกมึงพี่แต่ตอนกูเรียกว่าเฮียแล้วกันจบ นะมึงบอกว่า เนี่ยถ้าไม่มีใครช่วยบัตรสุดท้ายคือทางออกสุดท้ายพี่คือยอมติดคุกแต่พี่คิดว่าพี่ติดไม่นานเพราะอะไรเพราะมึงโชว์บัตรจิตเวช กูก็รู้แล้วอ๋อเหี้ยใช้ไม้นี่นี่หว่า ใช้ไม้ตื้น อันนี้ไม่ใช่ของจริงละ อย่างกูเนี่ยถ้าจะติดกูยอมติดเลย ติดแล้วเดี๋ยวกูก็สู้สู้คดีมากูหลุดปึ้งปั๊บกูก็ฟ้องย้อนหลัง อันนี้มึงอย่าลืมนะการฟ้องย้อนหลังเนี่ยแม่งโคตรมันเลยโคตรสะใจเลยกูจะบอกให้ในหลายๆคดีที่เห็น นะกูก็อยู่นิ่งมาโดยตลอดจนมาวันหนึ่งเนี่ย มันมีเกิดกลุ่มพลังรักแม่ ถามว่ากูเข้าไปร่วมได้ไหมกูร่วมได้แต่กูไม่เข้า เพราะกูเป็นเซเวสไตล์ fighting กูบู๊ล้างผลาญ กูก็เลยหยุด ที่จะไปยุ่งกูอยู่ในกลุ่มนี้เพราะกลุ่มนี้คือกลุ่มที่อยู่มาตั้งนานจนมีเรื่องมีราวที่กูถีบอีสานออกจากกลุ่มเพราะอีสานก็อยากได้กลุ่มนี้อยากโชว์ว่าฉันเป็นบุคคลสำคัญอย่างเงี้ยแต่มึงมันไม่ได้จริงใจกับแม่กูถีบออกชัดเจนนะ ผมก็เลย ดู ก็รู้ว่าอีนี่อยากเข้าไปเพื่อดึง FC แม่ มึงเคยฟ้องกูเรื่องแม่ว่าแม่ไม่ขึ้นรถกลับบ้านกูก็พยายามแก้ต่างให้ กูจะบอกให้นะแม่นุชอะใครดีฉันดีด้วยหมดแหละแต่มึงอะ แค้นฝังหุ่น กูก็เพิ่งมาเข้าใจว่าอ๋อพฤติกรรมมึงแบบนี้แหละที่เขาไม่ให้มึงขึ้นรถมันก็จริงอย่างที่เตี้ยมันพูดแต่นี่ไอ้เตี้ยเนี่ยกูบอกเลยกูหมั่นไส้เรื่องปากมึงแค่นั้นแหละอย่างอื่นไม่มีอะไร แต่ถ้ามึงรู้จักสัมมาคารวะ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ให้กูช่วยกูก็ช่วยเต็มที่ นะ เสร็จแล้วมึงก็เคยด่ากลุ่มกู อย่าว่าไม่จริงนะกูรู้มามึงด่า FC กู ในกลุ่ม FC แม่น้องชมพู่มึงด่าแม้กระทั่งแอดมินกู กูก็รู้กูก็พยายามเฉยทุกคนก็บอกพี่เป้อีนี่เป็นอย่างนี้นี่นะอีนี่นี่เป็นอย่างนี้นะ กูเฉยเพราะกูปล่อยวางเพราะกูถือว่ามึงแก่ ที่ถูก ลูกผัวทิ้งญาติพี่น้องไม่เอาเอาก็กูบอกแล้วก็เหมือนที่ผมย้ำเสมอว่าคิดง่ายๆสั้นๆถ้าคุณดีจริงคุณลำบากจริงในวันที่คุณลำบากไม่มีข้าวจะแดกมึงไปแดกข้าววัดอ่ะ มึงยังไม่สำนึกเลยนะมึงไม่คิดเหรอทำไมถ้าเราเป็นญาติเรารู้ว่าญาติเราตกทุกข์ได้ยากไร้ที่อยู่ที่พึ่งที่พังเนี่ยไปอยู่วัดเนี่ยเขาจะต้องไปช่วยไปเอาไหม กูไม่รู้ตอนหลังเขาไปเอาเพราะนิสัยมึงอย่างนี้ไง นะ เดี๋ยวถ้ายังไม่หยุดจบกับกูนะเดี๋ยวมึงได้ยาวๆ หมดหน้าฝนเข้าหน้าฝนนี่เมื่อไหร่เดี๋ยวมึงจะเจอกูชุดใหญ่ๆอ่ะกูบอกให้ นะ ส่วนไอ้หัวล้านไอ้เคี้ยแล้วกูไม่เคยใส่ใจเลยไม่เคยอยู่ในสายตากูเลยตั้งแต่กูเปิดประเด็นหรือกับอีอะไรต่างๆที่ผ่านมา ก็กูไปท่าใหม่จริงก็เห็นรูปถ่ายกูมีบอกเลยจันทบุรี ท่าใหม่ นะกูไปจริง กูอยากเจอ กูก็ไปนิสัยกูเป็นอย่างนั้นก็แปลกอ่ะคนที่ว่าแบบที่มึงเอาเที่ยวไปพวกกูมีหมายนู้นแต่กูเสือกไปได้ทั่ว แต่กับบางคนนี่แม่งไม่กล้าโผล่แม่งมุดอยู่แต่ในรู นะส่วนคนที่จะเอาคลิปผมไปเล่นหรืออะไรผมก็ขอบคุณนะผมไม่ได้โกรธไม่ได้อะไร ถึงคุณจะมีชนะกับผมอะไรที่ผ่านมาหรือจะตั้งฉายาคุยอะไรกูไม่ได้ใส่ใจ แต่กูขอบคุณตรงที่ว่าเอาความจริงออกไปสู่ให้ทุกคนรู้ว่า คนคนนี้ กูก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาที่เขาลุมด่าว่านี่เขา ก็พูดถูกนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมตำหนิพวกคุณคือ คุณไม่แยกแยะ ระหว่างรายบุคคลและพระ คุณ จะเอาชนะเขา คุณเล่นทุกวิถีทางโดยลืมความถูกต้อง ผมบอกเลยว่านะถ้าคุณไม่เอาพระมาเกี่ยว นะไม่เอาพระมาเกี่ยวคือจบแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ว่า ได้เสีย20เดี๋ยวเขาเดินมาเองโอเคพี่ นะครับ ผมบอกเลยว่า ทำไม คุณ ไม่จบ เมื่อก่อนคุณเรียกไอ้หมีควายว่าพี่ แล้วมึงผิดใจกันมึงก็บอกว่ากูไปชน แล้วมึงไอ้หมีควายเสือกมาเล่นกูกูก็แฉดิ กูจะไว้ทำเหี้ยอะไรล่ะ ไม่ใช่พ่อกูนี่ เนาะ การที่ผมออกตัวหรืออะไรแต่ถ้าไม่มีเรื่องของกลุ่มเรื่องของแม่ผมไม่ค่อยออกตัวหรอกผมจะอยู่เฉยๆนิ่งๆ เพราะผมมีโจทย์อยู่ตัวเดียวที่ผมเคยบอกแล้วผมล่าไม่จบก็คือตำรวจปลอม นะไอ้เหี้ยเพชรบุรี29ยังกลับไม่ได้เลยสัตว์มุดไปไหนแต่รู้ว่าตอนนี้ก็มาหาแดกอยู่แถวนู้น พฤติกรรมเนี่ย จะยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าแม่งโคตรมีพรสวรรค์เลยคือการบีบน้ำตาเรียกคะแนนสงสารก็เหมือนกูโดนนี่แหละไอ้เหี้ยกูเห็นโอ้พี่เป็นคน ธรรมะธรรโมพี่ไม่อยากจะมีเรื่องเนี่ยดูใส่ร้ายพี่เอาพระมาเกี่ยวมึงยกเรื่องพระมาตลอดอ่ะแล้วกูก็ไม่ค่อยได้คุยกับหลวงพ่อกูคุยแค่เอาคร่าวๆพอสรุปแล้วกูต้องการให้จบ กูเห็นว่าพระวัดนี่คือเขตพระราชทาน ไม่ว่าสมัยก่อนยังมีองคุลิมานใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านให้โอกาส เจกูลืมไปว่ามึงนี่หนัก อาศัยข้าววัดแดกมึงไม่พอใจเด็กวัดที่เขาดูแลวัดมาตั้งแต่ต้นมึงก็ไปด่าเขาไปด่าแม้กระทั่งมัธยายกวัดอีเหี้ย อย่าเยอะ นะอย่าเยอะเชื่อกูเหอะ ถึงเวลา ก็ต้องรับผลกรรมที่ตัวเองทำ อย่าไปดึงคนนู้นคนนี้มานะครับส่วนคุณ FC อะไรที่หนุนหลังอยู่ผมไม่สนใจหรอกคุณจะเป็นคุณหญิงคุณนายเหี้ยอะไรก็แล้วแต่นะ เป็นคุณหญิงคุณนายมีเงินต้องมีสมองด้วยกินข้าวกินข้าวต้องกินปลาเยอะๆนะ กูไม่อยากพาดพิงใครแต่กูรู้สึกมันเยอะละ 2-3 วันเนี่ยเยอะเกินนะ แทนที่จะโดนขนาดนี้ นะยังทำเป็นล้อเล่นท้าทายแทนที่จะหยุดแล้วคิดว่า ชีวิตบั้นปลายของมึงจะควรทำยังไงต่อไป ไม่ใช่ไปละลานเขาไปทั่ว เอ้ากูพูดเลยกูไม่ได้เข้าข้างป้าส้ม แล้วป้าส้มก็ไม่เลยมาเข้าข้างกู แต่เคสกูมองเห็นแล้วกูรู้ตั้งแต่วันแรกคือป้าส้มมาช่วยมึง แล้วมึงไปกัดเขาน่ะ ตอนนี้ละคุณละ มันเริ่มเข้าเราเข้ามาโดยตลอดเลยเหมือนที่คนอื่นบอกอย่าไปช่วยมันพี่อย่าไปช่วยมันมันในคุณคนนู้นคนนี้ ถูกไหม แม้กระทั่งกับกูมึงก็ยังมาแวงกัดกูบอกกูมีตรงนี้ไอ้เจ็ดแม่ทั้งวันนั้นไม่มีกูแล้วมึงขับรถรอดเหรอไอ้เหี้ย ตาก็จะบอดแล้วไอ้สัตว์ กูขับรถไปถ้าการหนีตำรวจหรือการหลบหนีหรือการคุ้มกันบุคคลสำคัญเนี่ยกูขับนำหน้าหรือมึงขับนำหน้ากูต้องขี่ประกบยิงไฟช่วย นะกูก็บอกกูทำงานอะไรมาก่อนกูเป็นทั้งกาดเป็นทั้งเหี้ยอะไรเป็นทั้ง กาดเป็นทั้งครูฝึกเป็นทั้งอะไรเยอะแยะ นะนี่ลูกพี่กูเปิดรีสอร์ทที่เกาะพีพีมีเรือรับลูกค้าไปเที่ยว ลูกพี่เขาอยากให้กูหยุด เรียกกูมาอยู่ ชัดเจนนะ <coughs> กูไปได้หมดแหละ งานชั่วกูก็เคยทำงานดีกูก็เคยทำแค่นั้นแหละ แต่กูก็มีมาจิตสำนึกกูจะไม่ยุ่งกับพระ ดังนั้นที่ผมพูดพวกคุณก็ต้องยอมรับความจริงว่าพวกคุณผิดพลาด คุณเกลียดมันลุมมันคุณไม่ควรเอาพระมาเล่น กูยังจำได้นะกูยังแคปไว้นะไอ้คนที่ไปด่าพระ ไอ้พระหัวควายไอ้พระหัวโล้น สีโกงสีกามึงด่าพระเละเทะน่ะแล้วกูถามหน่อยแทนที่มึงจะได้ แนวร่วมแถวบริเวณหมู่บ้านทั้งหมดเลยเนี่ยเขาเลยเกลียดพวกมึง เลยไปเข้าข้างอีเหี้ยเนี่ย เลยเปิดช่องให้มันได้เกิด รู้กันไหม แม่กูด่าว่ะ แล้วมาด่ากูโง่อย่างงี้ไอ้เหี้ยการสู้การต่อสู้พวกมึงยังเดินมันไม่เป็นเลย ก็สมควรละที่มีคดีฟาดกันเองอะพวกมึงอะฟาดกันเองอะเคมีแม่งตรงกัน